สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆเนาะครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าเนาะครับ <laughs> มื้อนี้นึกอยากกินเห็ดยูคาครับพี่น้อง เห็ดยูคาหรือเห็ดขมเนาะ เห็ดออกระลอกใหม่ครับ ออกได้ 2 มื้อแล้วครับพี่น้อง แต่ว่านึกอยากกินครับ ก็เลยจะพาพี่พาน้องมาหาเบิ่งเนาะ ดอกแรกเฮาครับพี่น้อง ดอกใหญ่แล้วเนาะครับ ไซส์นี้ก็กำลังสวยเลย เก็บไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้มาผู้เดียว น้องแพรวบ่ได้มานำ เพิ่นเที่ยได้พอแกงก็เอาละครับพี่น้อง อวบๆเลยครับ สวยๆ สวยๆ เบิ่งดอกนี้ครับพี่น้อง เขาเจ้าอาจจะบ่เห็นเนาะ บานกำลังสวยเลยครับ โอ้ ได้แต่ดอกส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับ ดอกใหญ่ๆเนาะ นะครับ ไปต่อครับ ดอกหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกัน ส่ำนี้ก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ หม่องละดอกสองดอกนะครับพี่น้อง บ่หลายครับ แต่ก็พอได้เก็บได้กินอยู่แล้วครับ โอ้ ดอกส่ำนี้ก็เอาแล้วครับ อวบๆ อึมเนาะ ขอบคุณครับ ดอกหนึ่งนะครับ ดอกหนึ่ง ดอกนี้น่าจะอ้วนอยู่ครับ เก็บหอมรอมริบ ได้อยู่ครับพี่น้อง อวบๆ สองดอกงามๆเลยครับ อวบๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ จะดอกงามๆ ส่ำนี้พอดีกินนะครับ โอ้ จะแซ่บเนี่ย โอ้ สองดอกงามๆเลยครับ ว่าจะบ่มี คันบ่เคลียร์เลยจะบ่เห็น ส่ำกันกับหว่างหั้นเลยครับพี่น้อง นะครับ อวบๆเลย กำลังงามครับ หม่องละดอกครับ หม่องละดอกสองดอก ว่ากันไป เก็บไปเก็บมาเดี๋ยวก็ได้แกงแล้วครับ ดอกงาม เบิ่งครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ดอกหนึ่งอยู่ซ้ายมือเนาะครับ ส่ำกันเลย แต่ว่าบ่ได้อยู่เป็นหมู่เนาะ นี่ตัดเอาจังซี่ครับ ให้เขาได้เกิดอีกเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งดอกนั้น นี่นะครับ สองดอกเลยครับพี่น้อง บ่แม่นดอกเดียว อวบอึม อวบอึม สุดยอดครับ นู่นแหละครับ อันใดแต่จังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะ คักปานหยังเลย สามดอกว่างั้นครับ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง คนบ่เห็น หาเห็ดผู้เดียวในโคกในป่า ม่วนตะนายเลยครับ บ่ต้องย้านผู้ใดมาแย่งเนาะ นี่ครับพี่น้อง มือผมเนาะ โอ้ ดอกนี้ไหมครับ สุดยอดเลย ไข่อุปุ นะครับ ใหญ่บ่ใหญ่ เต็มกรอบมือผม <laughs> ป๊าดพี่น้องครับ ว่าอันนั้นใหญ่แล้ว อันนี้ใหญ่กว่าอีกครับ โอ้ หลายๆ พี่น้อง ผมจะเอาออกให้เบิ่ง ป๊าด นะครับ โอ้ อันนี้หลายดอก บ่แม่นดอกเดียวครับ ผมว่าแม่นดอกเดียวเนาะ คัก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  หมู่นี้ครับ กำลังบานอย่างดีเลย หมู่ใหญ่เลยครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดอกนะครับ ป๊าด สุดยอด สุดยอด โอ้ ครับพี่น้อง บานกำลังพอดีเลยเนาะ แต่เริ่มจะเฒ่าแน่แล้วล่ะครับ คนบ่เห็นหลาย นะครับ เด็ดขาเขาออกเลยเนาะ อันใดเฒ่าเกินไปก็บ่เอาเนาะครับ นี่เนาะ มันเปื่อยๆ แล้วครับพี่น้อง ไว้นี่แหละครับ เขาเป็นเชื้อคือเก่า ได้เอาได้เขาก็จังเอา โอ้ ครับ สุดยอดเลย แจ๋วแจ๋ว ดอกนี้กำลังไข่อุปูเลยครับ กำลังขึ้นเนาะครับพี่น้อง เอาแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ อันนี้น้อยสองอันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ อันนั้นเพิ่นมาเห็นก็เอาไปเลยครับพี่น้อง นี่ อ้วนตุ๊บ เห็ดรวมมาเนาะครับพี่น้อง ได้พอแกงอยู่ดอกครับ พู้นน่ะ เกือบเต็มกะต่าหน่อย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย <laughs> แต่ว่าอยู่พอกินอยู่ มื้อเช้านั้นฟ้าครึ้มๆ เนาะครับ ว่ามันจะบ่ฮ้อน พอตกเที่ยงมา มาฮอดบ่าย แดดเปรี้ยงๆ เลยครับพี่น้อง แต่ผมก็บ่ได้หาโดนหรอกเนาะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละ ย่างอยู่นำป่าผู้เดียว ไว้โอกาสดีๆครับ จะพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดใหม่ มื้อนี้บ่มีเมนูแล้วครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจ ตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอนะครับ บ่ว่าตุ้มกับน้องแพรวจะไปหาอีหยัง ได้แน่บ่ได้แน่ พี่น้องก็อยู่เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดนะครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ